แล้วเราก็อัปโหลดขึ้นไปเพื่อให้เขา sync ภาพกับเสียงให้มันเหมือนกันนะคะ
ภาพฟังเสียง
อย่างอันเนี้ยเนี่ย AI ช่วยวิเคราะห์ นี่ก็ใช้ Heda
สามารถค่ะ หากคุณยายใส่ข้อมูลอาหารที่กินเข้าไปแล้ว AI จะช่วยวิเคราะห์ว่ากินเกินไปหรือไม่
เนี่ยค่ะ เราทำเป็น short video แล้วเราก็วิดีโอมาต่อกัน
ครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัย
อันนี้เขาก็จะ gen นะคะ รอคิวเข้าไป generate นะคะ ถ้าอาจารย์ gen เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่ในส่วนของตัวที่เป็นรูปนาฬิกา เมนูรูปนาฬิกาด้านซ้ายมือค่ะ อันนี้จะเป็น History ก็คือในส่วนของผลงานที่เราเคยใช้ Heda ในการ generate นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า 1 คลิปไม่เกิน 20 วินาทีนะคะ สร้างภาพ sync เสียง สร้างภาพ sync เสียง
ไหมว่ามีบางอย่างในโลกนี้ที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกับเราได้จริง ศาสตร์มืดไม่ได้มีแค่ในหนังแฟนตาซี แต่มันแฝงอยู่รอบตัวเราทั้งความกลัว การหลอกลวง พลังที่ชักใยเราโดยไม่รู้ตัว
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคลิปประมาณ 20 วิ ก็จะเป็นการ์ตูนที่เป็นตัวละครเป็นอวตารที่อาจารย์สร้างมาแล้วก็ lip sync เสียงนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับในการทำคลิปแบบนี้ค่ะ อาจจะใช้แค่ฉากเดียว แต่เวลา sync เสียงอาจารย์ sync 3 ครั้งเนาะ เพราะว่าบทอาจารย์ 1 นาที อาจารย์ก็ย่อยนะคะ ย่อยให้เป็นฉากละ 20 วิ แบ่งออกเป็น 3 ตอนเพื่อให้เสียงมันไม่ยาวมาก เหมือนกับเราทำใน Google AI Studio อะค่ะ ที่เราแยกเป็น Dialog แต่อันเนี้ยก็คือผู้พากย์แค่คนเดียว แต่เนื่องจากว่าข้อจำกัดของ AI ที่ใช้ Gen Video ในเวอร์ชันฟรีอะมันให้แค่ 20 วิ อาจารย์ก็ตัดเสียง ตัดข้อความออกเป็น 3 ตอนเพื่อไม่ให้เกิน 20 วิ แล้วก็สร้างเสียงนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมา มีอยู่ 3 ท่อน แต่เวลาเรา gen ใน Heda เนี่ย เราก็ใช้วิธีการก็คือฉากที่ 1 เสร็จแล้ว ฉากที่ 2 ก็ยังเป็นภาพเดิม เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อัปโหลดภาพเดิมเข้าไป แล้วก็ อัปโหลดเสียงก็คือเป็น คลิปที่สองเป็นเสียงที่สองอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปเนี่ยคนละเสียงกัน
รายวิชา การป้องกันตัวจากศาสตร์มืด
หรืออาจารย์บอกว่าฉากที่สองอยากจะเปลี่ยนท่าทางของตัวละครอาจารย์ก็ gen ออกมาอีกหนึ่งภาพ แล้วก็เอามาประกอบกันนะคะ ก็เอามาประกอบกันอันนี้ค่ะ แต่ถ้าจะเอาฉากเดิมก็ gen ที่
Phaedra's character three is here.
ตัว เดิม
High quality.
นี้ที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลกับเราได้จริง ศาสตร์มืดไม่ได้มีแค่ในหนังแฟนตาซี แต่มันแฝงอยู่รอบตัวเราทั้งความกลัว การหลอกลวง พลังที่ชักใยเราโดยไม่รู้ตัว
ค่ะอาจารย์ นะคะ แต่ถ้าจะให้ดูเนียนกว่านี้ก็คือเดินไปพูดไปเนาะ ทำได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่สอนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์รับไม่ไหวนะคะ เราแค่ใส่ prompt ให้ตัววิดีโอเดินอ่ะเขาก็จะเดินไปพูดไปมันก็จะดูเป็นธรรมชาติ ที่จะ detect ใบหน้าได้ว่าหน้านี้ให้พูดสคริปต์นี้ หน้านี้ให้พูดสคริปต์นี้เป็น dialogue มานะคะ เพราะฉะนั้น AI แต่ละตัวก็ทำงานไม่เหมือนกัน ให้อาจารย์เลือกใช้งานให้มันถูกต้องตามที่เราอยากจะให้มันเป็นไปนะคะ ก็เป็น AI ที่ได้เลือกสรรมาแล้วนะคะ <laughs> ว่าเป็น AI ที่สามารถสร้างสื่อได้ อันนี้ให้กับอาจารย์เนาะ วันนี้ตั้งแต่เช้าก็มีตั้งแต่ Chat GPT ใช่ไหมคะ คนสอนก็จำไม่ได้ มี Notebook LM นะคะที่ช่วยเปลี่ยนเอกสารของอาจารย์ให้สามารถเป็นความรู้ สามารถสรุปได้ใช่ไหมคะทำพวกเกี่ยวกับพอดแคสต์ได้นะคะทำโน้ตแล้วสรุปข้อมูลเสร็จแล้วก็ไปต่อยอดทำสไลด์ใน Gamma อะไรอย่างเงี้ยนะคะในตอนเช้า แล้วก็มีตัว Google AI Studio นะคะที่ช่วยให้อาจารย์เนี่ยสามารถทำเสียงพอดแคสต์ได้ตามที่เรา customize หรือว่ากำหนดได้เองนะคะ มี AI Dubdub นะคะที่ทำหน้าที่ในการ lip sync ระหว่างภาพกับเสียงนะคะที่สามารถแยกเป็น dialogue ของแต่ละคนแล้วก็ sync เข้ากับ ผู้ตัวละครในแต่ละตัวได้นะคะ ส่วนช่วงบ่ายเรามีอะไรนะ ช่วงบ่ายก็จะเป็นในเรื่องของการ gen ภาพใช่ไหมนี่ gen ภาพส่วนใหญ่จะเห็นว่าใช้ Chat GPT เพราะตอนนี้เขาโดดเด่นเรื่องของการสร้างภาพนะคะอาจารย์ ถ้าอาจารย์อยากสร้างภาพอาจารย์ใช้ ChatGPT เขาโดดเด่นมากนะคะ เขาใช้ในการสร้างภาพเขียนบท อยากให้ AI ช่วยทำอะไรก็ใส่ prompt เข้าไปนะคะ แล้วเราก็มาใช้บอทน้อย ซึ่งเป็น AI อีกตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการพากย์เสียงนะคะ ทำการ lip sync เสียงให้เป็นวิดีโอนะคะ ด้วยเพดาเยอะมากเลยเนาะวันนี้ครบหรือเยอะ <laughs> เยอะเกินไปนะคะ อาจารย์บอกเยอะเกินไป เป็น guideline ให้อาจารย์เอาไปต่อยอดเอาไปใช้นะคะ ต้องเลือกใช้ AI หลายไหนที่ท่านอาจารย์
มาอบรม AI ครับ
ศศิกรให้ไว้
ก็ไม่ยากนะ
สำหรับผู้ที่
ยังมองเล็งประโยชน์การเรียนการสอน
มีความพยายาม <laughs> ที่จะทำตามเอ้ายังไม่ได้ใส่
ก็ ก็ยากจน ใช้คือมันยังไม่
มีใครทำได้ไหมคะเมื่อกี้นี้
ครอบคลุมเต็มที่เท่าไหร่สวัสดี
มี